แต๋วค่ะ แผนกผลิตนะคะ ภาพลักษณ์ทีมงานในฝันค่ะ
เป็นรูปที่แปดนะครับ
รูปที่แปดเป็นมดใช่ไหมคะ
เป็น ภาพลักษณ์ทีมงานในฝันค่ะ
เราจะเดินร่วมกัน
แล้วก็เป้าหมายร่วมกันของทีมงานนะคะ
คือประโยชน์สูงสุดในทีมนะครับ ที่จะสร้างขึ้นมา
คุณค่าที่ทีมงานยึดถือร่วมกันค่ะ
ที่ที่ของงานยึดถือร่วมกันครับ
แนวทางการปฏิบัติงานของทีมงานค่ะ
ให้ทุกคนเสนอแนะความคิดเห็นและสรุปงานร่วมกันครับ
ก็กฎมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ
เพื่อให้ทุกคนไปในทางที่ที่เดียวกันครับ
ก็การให้ความสำคัญคำว่ากับคำว่า Teamwork ค่ะ
ต้องมีความเป็นความสามัคคีครับ
อ่าเยี่ยมนะคะ สั้นๆได้ใจความนะคะ ทีมนี้เขาเน้นเรื่องอะไรคะ อิสระทางความคิดแต่มีจุดร่วมเดียวกันนะคะ คืออะไรคะ ความสามัคคีนะคะ ความยากคืออิสระทางความคิดแต่จะให้สามัคคีเนี่ยยากนะคะ ถ้าทำได้นี่สุดยอด อ้าว กลุ่มต่อมาค่ะ อ้าว ใครพร้อมเชิญอ้าว ปรบมือให้เพื่อนหน่อยจ้า เอาแก้กันใหญ่เลยเอา
ค่ะ การสร้างทีมในฝันค่ะ ภาพลักษณ์ทีมงานในฝัน
เลือกภาพที่แปดนะคะ ก็คือภาพลักษณ์ทีมงานในฝันก็คือการมีส่วนร่วมโดยเริ่มจากตัวเราเองค่ะ
ค่ะ เป้าหมายร่วมกันของทีมงานค่ะ
ก็คือมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศค่ะ
คุณค่าที่ทีมงานยึดถือร่วมกัน
ก็คือสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ให้มีกำไรสูงสุดค่ะ
ค่ะ แนวทางการปฏิบัติงานของทีมงานค่ะ
ก็คือเราจะมีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าภายในแล้วก็ภายนอก ลูกค้าภายในก็คือหน่วยงานทุกหน่วยงานภายในองค์กร ลูกค้าภายนอกก็คือลูกค้าค่ะ
ค่ะ กฎมาตรฐานที่กำหนดไว้
ก็คือผลิตสินค้าภายใต้มาตรฐานที่กำหนดค่ะ
การให้ความสำคัญกับคำว่า Teamwork
ก็คือทุกคนในทีมมีส่วนร่วมในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ
อ้าว เยี่ยมเลยนะคะ กลุ่มต่อมาค่ะ ไม่ต้องบอกเลยว่าแผนกอะไรใช่ไหมคะ ดูกำไรสูงสุดนะคะ
กลุ่มที่เก้าค่ะ เลือกเลือกภาพที่เก้า
ภาพที่เก้า
ภาพลักษณ์ที่ทีมงานในฝันนะคะ
ภาพที่เก้า งดงาม
เป้าหมายร่วมกับเป้าหมายร่วมกันของทีมงานค่ะ
ถึงแม้เป้าหมายของเราจะใหญ่ แต่เราก็สามารถทำให้มันสำเร็จได้ เป็นความสามารถอดทน
คุณค่าที่ทีม คุณค่าที่ทีมงานยึดถือร่วมกันค่ะ
ขยัน อดทน ยึดถือเป้าหมายขององค์การเป็นหลัก
แนวทางการปฏิบัติงานของทีมค่ะ
มีเป้าหมายเดียวกัน ระดมความคิดเห็นร่วมกัน วางแผนงานตามที่ได้กำหนดขึ้น พร้อมเขียนแผนงาน
กฎมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ
ดำเนินงานตามแผนงานที่กำหนด เมื่อดำเนินงานไปได้สักพัก เจอสิ่งที่ดีกว่า สามารถปรับเปลี่ยนเสนอบทใหม่ได้
การให้ความสำคัญกับ Teamwork ค่ะ
ให้มีความสำคัญซึ่งกันและกัน มีความพร้อมให้ความร่วมมืออยู่เสมอ
คือทีมไม่พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทีมมันกำหนดให้พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ อ่ะมาดูกันเหลือกี่กลุ่มคะ อีกสองกลุ่มเชิญกลุ่มต่อมาค่ะ มันก็เป็นมุกนะคะให้ขำๆอ่ะ
การสร้างทีมในฝันนะคะ
ภาพที่เราเลือกเป็นภาพมดนะคะ
ค่ะ
ช่วยกันแบกของแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันค่ะ
เป้าหมายร่วมกันของทีมงาน
ก็คือเราจะเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์น้ำที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ
คุณค่าที่ทีมงานยึดถือร่วมกัน
เราจะผลิตอาหารให้ได้มาตรฐาน แล้วก็ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดค่ะ
แนวทางการปฏิบัติงานของทีมงานค่ะ
ก็สามัคคีนะคะ แล้วก็ถ้ามีการทำงานแล้วเกิดปัญหาก็ประชุมแล้วก็หาแนวทางแก้ไขร่วมกัน
กฎมาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ
เราก็จะมีมาตรฐานของในการตรวจสอบอาหารก็แต่ละแผนกเนี่ยจะมีมาตรฐานอยู่แล้ว ถ้าทุกคนยึดตามมาตรฐานที่ตัวเองตั้งไว้ก็จะไม่มีปัญหาค่ะ
การให้ความสำคัญกับคำว่า Teamwork
มุ่งมั่นเชื่อใจไว้ใจแล้วก็ใส่ใจค่ะ
มันคุ้นๆในคำนี้เออ ต่อมาค่ะกลุ่มสุดท้าย ขอเสียงป ตบมือให้เพื่อนค่ะ
ค่ะ ภาพลักษณ์ทีมงานในฝัน ภาพลักษณ์ทีมงานในฝัน
จะเลือกภาพที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นภาพของมดค่ะ
เป้าหมายร่วมกันของทีมงาน
งานจะหนักแค่ไหนเราก็จะร่วมกันทำงานนั้นให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะ
คุณค่าที่ทีมงานยึดถือรวมกัน
ความสำเร็จของงานค่ะ
แนวทางการปฏิบัติงานของทีมงาน
ความขยันความอดทนค่ะ
กฎมาตรฐานที่กำหนดไว้
มุ่งมั่นขยันแล้วก็อดทนค่ะ
การให้ความสำคัญคำว่า Teamwork
ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจความพร้อมเพรียงกันค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ เห็นของห้าทีม ถ้ามารวมเป็นหนึ่งจะเยี่ยมไหมคะนะคะถ้ามีเวลาอยากให้เอาไปรวมกันแต่วันนี้ไม่มีเวลาแล้วเนาะมานั่งเขียนแล้วก็รวมกันว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพลักษณ์ของทีมในฝันคืออะไรคะ คืออะไรคะ ภาพลักษณ์ทีมในฝัน เออก็ทุกท่านก็ไปรวมกันแล้วกัน เป้าหมายก็ชัดอยู่แล้วนะคะ ก็ยึดตรงนี้เป็นหลักนะคะ ต่อมาคุณค่าของทีมที่ควรยึดถือเรื่องกัน อาจารย์เห็นว่าหลายกลุ่มจะเน้นในเรื่องของอะไรคะ ความสามัคคีกับคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ท่านก็ไปรวมกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นขององค์กร วันนี้กลุ่มเราอาจจะน้อยนะคะ สามสิบ กว่าท่าน ถ้าทั้งหมดทุกคน สี่ร้อย กว่าท่านที่นี่ มาช่วยกันคิดหัวข้อเหล่านี้คิดว่าจะ work ไหมคะ มันก็จะหาคำร่วมกัน ทุกคนจะรู้สึกว่ามีส่วนร่วมนะคะ แนวทางการปฏิบัติ อาจารย์ว่าตรงนี้มันมีกฎกติกาอยู่แล้วนะคะ ต่อมากฎมาตรฐาน กฎมาตรฐาน ความยากในการที่จะทำให้กฎมาตรฐานเป็นจริงคืออะไรคะ ทุกคนต้องเคารพกฎนั้นนะคะ แล้วก็ทำตามด้วยความทำไมคะ มั่นใจเชื่อมั่นนะคะ ไว้ใจองค์กรนะคะ สุดท้ายค่ะ การให้ความสำคัญกับ Teamwork ท่านจะใช้คำไหนก็ได้ค่ะ ไม่มีผิดนะคะ อยู่ที่ว่าท่านจะยึดคำไหนถึงจะพูดถึง Teamwork นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ทำให้ท่านได้เห็นว่าวิธีการทำงานเป็นทีมยากหรือง่ายคะ ง่ายนะ เพียงแค่ทำไมคะ ต้องเปิดใจในการทำไมคะ แชร์ร่วมกันนะคะ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ทีมมันไม่ work เพราะอะไรคะ อะไรนะคะ ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างมีเป้าหมาย ถ้าเอาเป้าหมายมาแชร์กันจะเห็นให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ใครที่มีครอบครัวแล้วจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องปรึกษากันไหมคะ เอ่อ เอากฎเขาหรือกฎเรา <laughs> ก็แล้วแต่เรื่องอาจารย์อย่าไปเจาะเยอะนะคะ ต่อมานะคะวันนี้ค่ะ ปัจจัยสำคัญในการรักษาทีมให้ยั่งยืนนะคะคำว่าทีมสร้างไม่ยาก แต่ความยากคือทำไมคะทำยังไงให้ทีมเรานะคะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะอาจารย์เชื่อมั่นเรื่องทีมค่ะ สมัยทำงานอาจารย์ชอบทำงานเป็นทีมนะคะและอาจารย์จะชอบสร้างเด็กรุ่นใหม่นะคะพออาจารย์ออกจากองค์กรนั้นนะคะหลังจากนั้นได้มาสักหกเดือนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะน้องที่อาจารย์สร้างมาก็ได้ขึ้นไปตำแหน่งสูงเพราะอาจารย์ออกไปเขาก็จ้างอาจารย์เข้าไปเป็นอะไรคะที่ปรึกษาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อมั่นเรื่องทีมค่ะวันนี้คุณนะคะทำงานเป็นทีมอนาคตคุณต้องเจอกันอีกไหมคะ อืมนะคะที่ทำงานเราควรสร้างมิตรหรือสร้างศัตรูคะ อนาคตต้องไปเจอกันค่ะวันนี้เราเจอกันอีกห้าปีสามปีหรือปีหน้าเราก็มีสิทธิ์ได้เจอกันอีกนะคะ อยากเจอท่านในภาพลักษณ์ใหม่ นะคะภาพลักษณ์ที่ท่านประสบความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านเป็นผู้ตามหรือเป็นผู้นำระดับต้นๆนะคะท่านเป็นส่วนประกอบของทีมอนาคตท่านจะเป็นผู้นำทีมนะคะและเป็นผู้นำที่มีลูกน้องมากขึ้นมากขึ้นสิ่งสำคัญคือหนึ่งการให้ความสำคัญกับคำว่าทีมนะคะคำว่าทีมมันมีความหมายมากกว่าคำว่าตัวเราคนเดียวนะคะเราคนเดียวเก่งสมัยทำงานอาจารย์เก่งมากเลยนะคะไม่ได้โม้นะคะเก่งมากแต่ทำไมคะ ช่วงแรกๆเราประสบความสำเร็จเร็วเราจะไม่เห็นความสำคัญของคนอื่นนะคะอาจารย์มีคนที่ประสบความสำเร็จเร็วมากยี่สิบต้นๆได้เป็นหัวหน้าแล้วนะคะแล้วตำแหน่งขึ้นเร็วมาก เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเราจะไม่เห็นความสำคัญของใครเพราะตัวเองเก่งที่สุด พอโตขึ้นโตขึ้นเราจะเห็นว่าถ้าเราเก่งอยู่คนเดียวงานสำเร็จไหมคะ เราก็ทำอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มไปสร้างน้องๆให้เขามีความเก่งงั้นความสำคัญคือต้องทำให้ทีมดีด้วยไม่ใช่เราดีอย่างเดียวนะคะต่อมาการสื่อสารและปฏิสัมพันธ์ความสำคัญที่สุดค่ะถ้าเราไม่สื่อสารกัน คิดว่าจะมีความเข้าใจกันไหมคะ คุยกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอย่างน้อยจะเห็นว่าเหตุผลอะไรทำไมเขาต้องทำแบบนั้นเหตุการณ์นะคะคนละเหตุการณ์แต่วิธีการทำเหมือนกันมันก็ได้ผลไม่เหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราสงสัยเราใช้อะไรคะคำถามถามซะแล้วก็ฟังในสิ่งที่เขาพูดอย่าฟังในสิ่งที่เราคิดใส่ใจซึ่งกันและกันเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ เพื่อนเราเป็นมนุษย์ไหมคะ หัวหน้าเราเป็นมนุษย์ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากได้คำชมเขาก็อยากทำไมคะได้รับการยอมรับถ้าวันนี้เรายอมรับเขาอย่างจริงใจยอมรับเขาด้วยหัวใจคิดว่ามันจะสามารถลดช่องว่างไปได้ไหมนี่คือเป็นเรื่องของใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ